คุณเอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านซื้อรถนี่จะชิบหายก็ตรงนี้แหละ อันนี้คือเรื่องจริงที่ว่าเอามาอ่ะให้ความรู้กับ คนที่สร้างตัวจากคนยากคนจนจนร่ำจนรวย นะ ถ้าเราจะอวดรวยอวดความสำเร็จทำได้ อ่านะเจนนี่สุดชื่นถ้าคุณเสียภาษีถูกต้องคุณไม่ต้องกลัวและผมไม่ได้เรียกสรรพากรไปรุมยำคุณสรรพากรเขาตรวจสอบพวกคุณอยู่แล้วเพราะผมมี เอฟ ซี เนี่ยคุยอยู่ทุกวัน ก็เลยอยากจะฝากว่า ถ้าเราเสียภาษีถูกถูกต้องเราอวดความสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจของเราถูกต้องแต่ถ้าเราเทาๆ อย่าอวด นะครับเทาอย่าอวด เอฟ ซี สรรพากรบอกผมเทาอย่าอวดโดนทุกรายครับ นะครับโดนทุกรายครับคนที่แบบมีรายได้เยอะๆขับรถเบนซ์รถปอร์เช่รถโดนหมดครับบ้านหรูร้อยล้าน โดนหมดนะครับเพราะฉะนั้นอ่าอ่าเจนนี่ อย่าเข้าใจผิดว่าพี่เดพาสรรพากรชักศึกเข้าบ้านไปตรวจภาษีหนูนะเขาตรวจหนูอยู่แล้ว นะเขาตรวจทุกราย นะครับและลูกความผมหลายรายก็โดนภาษีย้อนหลังไปแล้วครับแล้วมีอยู่รายหนึ่งศาลจำคุกหกปีครับ ศาลจำคุกหกปีลูกความผมนะครับ เนี่ยทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยครับไม่เสียภาษีครับ จำคุกหกปี ไม่ได้จ่ายภาษีหลายสิบล้าน ออกจากคุกมาแล้วครับ นะครับตอนเป็นคดีหนีภาษีก็ไปหลงเชื่อนักกฎหมายที่เป็นอดีตผู้พิพากษาผู้หญิง หลอกเอาเงินไปอีกล้านสองล้านครับ ผีซ้ำด้ำพลอยคิดว่าจะวิ่งเต้นคิดจะอะไรได้สุดท้ายเสียเงินฟรีครับ ผมมีคำพิพากษาเลยเขาฝากบอกบอกว่าพี่เดให้ฝากบอกแม่ค้าออนไลน์ดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์คนดังอย่าอวดรวย ถ้าไม่สะอาดจริงอย่าอวดรวยแต่ถ้าสะอาด อวดไปเลยครับแล้ว แล้วนะครับ เขาแคปทุกโพสต์ที่คุณอวดความรวยยอดขายไลฟ์สดได้ชั่วโมงละห้าสิบล้านนะเขาแคปหมดครับอันนี้เป็นของจริงครับ เพราะฉะนั้นอย่ามาโกรธผม เราต้องโกรธตัวเองถ้าเรากลัวสรรพากรลงเราอย่าโพสต์แต่ถ้าเรามั่นใจเราไม่ต้องกลัวและจะยิ่งเป็นคนใต้ด้วยนะครับ ให้นึกถึงคำสอนนะครับของพุทธทาสภิกขุนะครับ ถ้าวันนี้ทำถูกต้องพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ นะครับที่สุราษฎร์ธานีเพราะฉะนั้นก็ฝาก หนูลิลลี่อย่าเข้าใจผิดพี่เดที่ผ่านมาผมก็เชียร์มาตลอดนะหนูรู้อยู่แก่ใจ สมัยทะเลาะกับ ไอ้นักร้องหนุ่มมีคนน่ะจำได้ไหมเรื่องเพลงดังๆน่ะสมัยน่ะผมก็เชียร์นะ นะอย่ามาเข้าใจผิดพี่เด น้องโดนตรวจสอบอยู่แล้ว ทุกโพสต์ที่โพสต์ความร่ำรวยโดนหมด นะอันนี้ เอฟ ซี ที่อยู่กรมสรรพากรโดนหมดครับโพสต์วันนี้โอ้โหซื้อบ้านพันล้านร้อยล้านรถปอร์เช่ วันนี้ซื้อแหวนเพชรสิบล้านอันนะโดนหมดครับ นะ กามงกามินโดนตรวจสอบหมดครับ นะเรื่องกามินเนี่ยความจริงเนี่ยผมมีข้อมูลอะไรเยอะแยะ แต่ยังไม่ถึงเวลา นะมีข้อคู่กรณีก็ติดต่อผมนะครับแต่ผมขออนุญาต นะ ขออนุญาตที่จะไม่พูด กามินก็โดนครับ เอฟ ซี สรรพากรบอกเลยโดนหมดครับเป็นข่าวโพสต์ความร่ำรวยชั่วโมงละสี่แสนหนึ่งล้านโดนหมดครับโดนตรวจสอบภาษีหมดครับ ส่วนจะ ผลการตรวจเป็นไงผมไม่ทราบคุณโดนหมดครับอวดร่ำอวดรวยซื้อบ้านร้อยล้าน ซื้อบ้านห้าสิบล้าน ซื้อบ้านซื้อโกดัง นะอะไรเนี่ยเจเจอคนลุมอะไรก็โดนตรวจสอบครับตอนนี้เงียบไปแล้วครับ โดนหมดครับเขามีทีมสำหรับคอยตรวจสอบมอนิเตอร์ครับ เพราะฉะนั้น อย่ามาอย่ามามองพี่เดในแง่ร้ายว่าไปชวนสรรพากรมาตรวจน้องโดนตรวจอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เข้าใจนะอย่างพี่เดเนี่ยไม่มีใครมาตรวจหรอกเพราะกูไม่มีรายได้อะไร รับบริจาคก็ไม่เอา เอาแต่วายมีทางเดียวถ้าสรรพากรพวกมึงจะมาตรวจกูก็คืออะไรตรวจหำกู แล้วก็ตรวจขวดไวน์ไปมึงก็เอาไปแล้วขวดไวน์กูกินพอกูแดกเสร็จกูก็ทุบทิ้งหมดแล้วไม่มีเหลือหลักฐานแล้ว ผมไม่มีอะไร ไม่มี รถเบนซ์อะไรของตัวเองก็ไม่มี รถอะไรอะเฟอร์รารี่ก็ไม่มี บ้านราคาหกสิบล้านก็ไม่มีร้อยล้านก็ไม่มี นะเราเราเป็นไงใช้ชีวิตธรรมดา เงินเดือนเสียภาษีทุกเดือน สอนหนังสือแม่ก็หักหน้าที่จ่าย แล้วคนจ่ายตังค์ผมแม่งก็คือสถาบันการเงินมั่งอะไรต่างๆไม่มีไม่ตรวจแล้วมีแต่หำพอตรวจมาแม่งก็หำเหี่ยวอีก นะ ทำให้หำกูหดอยู่ฟ้องเรียกค่าเสียหายเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนอยู่แล้วครับไม่รอดครับ ไอ้ที่โพสต์โฉนดโฉนดเนี่ยเขาตรวจอยู่แล้วครับเขาดูทุกคลิปครับเขามีคนจับตาครับ นะวันก่อนมีไอ้พวกขายทองปลอมมานะไปซื้อรถเฟอร์รารี่มาอันนั้นก็โดนตรวจไปแล้วครับไม่ได้เสียภาษีครับไปโพสต์ครับ นะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนออนไลน์ขายทองปลอมแล้วก็โดนด่าทัวร์ลงจำได้ไหม นะเขาเคยมาหาผม โดนสรรพากรลงเรียบร้อยแล้วครับ นะครับโดนแล้วครับอาหารเสริมรวยครับเอายอดขายสูงครับ นะเออโดนหมดกันทุกรายไม่รอดนะครับผมไม่ต้องไปชวนสรรพากรไปลงไปไปไปตรวจสอบน้องอ่าอะไรเจนนี่ใช่ไหม ได้หมดสดชื่นเดี๋ยวฝากน้องอย่า อย่ามาระแวงพี่ นะต้องขอบคุณพี่นะเอออย่ามาแซะพี่นะ นะครับเพราะว่าพี่พี่พูดความจริง ทุกคนนะโดนหมดครับโดน นะ คุณไม่เห็นดาราดังๆอย่างนี้ไม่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 มาโพสแล้วเนี่ยบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์ไม่มีหลักแม่งโดนสรรพากรย้อนหลังไปหมดแล้วแต่ละคนน่ะ นะครับเนี่ยดูบัญชีก็รู้ เห็นไหมเออนะ แล้วพี่เดย์ไม่มีอะไร ไม่มีมีแต่หำเป็นของตัวเอง แล้วก็เป็นหำเหี่ยวๆแต่ไม่คดนะยังตรงอยู่นะครับใช้งานได้ นะ